ไม้พางเนาะเขาจะเฮ็ดนี่เนาะใช้เวลาโดนบ่ต่ำนี่ วางเอาเลย
โอ้เอ็นตา
นี่เนาะกระบังทางปากนะเอาอันนั้นอัดไว้ละเรากำลังนึ่งเข้าซ้ำนี่เลยไม่เป็นบ่
อืมเป็นยังก็เป็นเออ
เป็นเนาะ เอ่อหน่อไม้นี่แห้งไว้ห้าวไว้แล้วก็ตะปูบูฮานเนาะหรือว่าคือจังซี่เป็นอูแบบบูฮานนะผู้ชม หน่อไม้บ้าใหญ่ๆท่านผู้ชม
มา
นี่วิถีชีวิตเขาเจ้าอยู่แบบเรียบคักให้เนาะเฮือนเจ้านี่
โอ้
โอ
ไปหาลูกไม้ไปซ่อนป้า
้ คักแค่นี้สารขายท่านผู้ชมเป็นฝีมือหัตถกรรมฝีไม้ลายมือของคนลาวในเขตชนบทนี่ ยามนี่นี่หลายเนาะหน่อไม้นี่เนาะ
ลายนี่ทำเตตะเกียงใน
อืมใต้อันนั้น
ตาอา แล้วมันกระชุน
กระชวนใช่
เออ
แล้วใต้กลางคืน
เออ
นี่คักเลยแต่ตอนนี้ใน อี พี นี้บรรทุกได้เดินทางมาหดหมู่บ้านหนึ่งเนาะซึ่งว่ามีชื่อว่าบ้านตาลาว เมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตซึ่งเป็นชนเผ่าบรู เนาะก็คือกันกับทางเมืองบุรพามาเฮานี้บรรทุกก็จะเว่ท่ายเนาะบ้านเฮือนแล้วก็ถ่ายทอดวิถีชีวิตของชาวบ้านตาลาวให้ท่านผู้ชมนี้ได้รับชมซึ่งว่าบ้านนี้ก็เป็นบ้านชนเผ่า ลาวเทิงหรือว่าบรูเลยเนาะ มันส่วน <laughs> บ่ได้ไปเสียหญ้าให้บ่มื้อนี้ บ่ได้ไปเนาะ แล้วแล้ววะ แล้วแหละโอ้แล้วแล้วเฮ็ดหยังยามนี่
พัก
สารหยังอันฮะ
ชามอันชาม
สารซา
เออ
โอ้เอาไม้ยังสารนี่
ไม่ไม่ไม่
ในพุ่งขอขึ้นไปเบิ่งเด้อเด้อ โอ้โอ้ โอ้แล้วละสบายแล้วเนาะวันนี้เนาะ
ก็ได้เฮิมเนี่ยอีกเนี่ยตานกันในคำไม่นอ
โอ้สารอันนี้ขาย
เออ
สารขายบ่หรือว่าเฮาสารเฮ็ดจังไดอันนี้
ตาเบิ่มตา
ขาย
ตะเบิ้ม
เจ๊ไหน
ตาเบิ่ม อืม
ตาเจ๊มาแหละมุบละ
หาเช็ค
ห้าสิบพันบ่นี่
เออ
ไม้ยังนี่เขาเจ้าสาร
ไม่พุ่งไม่พุ่ง
ไม่พุ่ง โอ้ใหญ่คักเลยนี่เนาะห้าสิบพันแม่นบ่ โอ้นอนมันก็เย็นคักขนาดนั้นนี่
เออ
ปีนได้บ่
เด้นี่ แมนหมดแล้วนี่
เปลี่ยนโดนันเนอะ
โอ้ ตัวนั้นมันเท่าไหร่นะเพลงที่ตัวนั้น
นี่เธอแช่เนอะ
แสนหนึ่งบ่
เออ
หมูแสนแล้วเนาะ
เออ
โอ้อันนี้เลยแม่นห้าสิบ
อืม
โอ้ร้อยบาทท่านผู้ชม อันนี้หนึ่งร้อยบาท ตัวบอลไอ้สีหอมเพิ่นเหยียบอยู่นั่นแม่นแสนหนึ่งหรือว่าสองร้อยบาท
ระดับสองร้อยบาท
อ่าระดับสองร้อยบาท โอ้คันว่าขาเมื่อนี่สิซื้อเอาอยู่นี่ <laughs> ก็จังสิ
ไปนอนอยู่เทงหน้า
โอ้
เออ
ได้บรรยากาศค่าขนาดแล้วนี่
เย็นครับ
ไม้พุงไม้พางเนาะเขาจะเฮ็ดนี่เนาะใช้เวลาโดนบ่ต่ำนี่
เลิกแล้ว
ประมาณจักมื้อ
นั่นชามนี่
เออ
เออช่องมือ
สองมื้อแล้วเนาะ
เออ
เออคะแนนแต่ว่าเฮาเหล่าเลี้ยวแล้วเรียบร้อยแม่นบ่
เออ
เออ เครื่องมือจักสานหาได้จากธรรมชาติอันนี้เอามาแต่ให้พุ่นเลยเนาะ
อืมแถวแถวแถวฟ้านี่
แบบนี้เนาะ
แคมทางนี่ก็มีเนาะ
ไปเฮ็ด เออ
เข็มทางนี่เลย
เออ
มีแต่ว่าเฮามาแล้วเฮาเหลาเฮานั่งเรียบร้อยแล้วมีแต่สารนี่แหละ
เออ
ใช้เวลาประมาณสองมื้อเนาะ
เอาแต่ติวมันสามนี่เนาะ
อืมเอาแต่กาบมาเนาะ
อืมติวมัน
ติวบ่เขาเอิ้นนะ
อืมติวติว
เออติว สองเลยบาทมีคนมารับซื้อบ่หรือว่าเฮาเอาไปขาย
บ่เอาไว้ที่เฮือนนี่เขาซื้อ
เออมีคนซื้อละขาย คนอยู่บ้านนี่บ่ซื้อ
บ่แถวแถวเขาเป็นล่อแถว
โอ้เขาเลาะ
เออ
เดี๋ยวนะก่อนเราจะมาอุดหนุนนะจะได้อยู่จังอันจังเลย
เออ อยากได้แล้วเฮาก็อยากได้อยู่แต่ว่ามันถึกขาไปนั่น
ขาเมื่อก่อนทำ
ขาเมื่อนี้เฮาเอาอยู่นี่ โอ
ไอ้แต่ปากจู
้ <laughs> กระจูกระจูทางพ้น
ในประเทศเราก็อยู่เลย
<laughs> โอ้อาหาร อาหารแรงแต่ละมื้อเนี่ยแม่นยังนี่อาบังบ่
เออ
โอ
เออ้
จ้าอาบัง อาบังอะไร
เออ เออ
อืมนี่ท่านผู้ชม
บังอะไร
บังอะไร
โอ้เดินตามตรงนะตามนะ
นี่เนาะ หมายความว่า
อันเคยต่อนะเคยต่อ
เขียนี้ก็คือเขาเจ้าอัน จะกินหน่อไม้เนาะเป็นอาหารหลักของชาวบ้านเลยถ้าว่าเจ็บกระเพาะบ่กะเขาเจ้าก็กินมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่นะ อ่าลูกหลานเขาเจ้ามาก็กินจังซี่ก็ถือว่า บ่ได้เจ็บท้องหรือว่าเจ็บเป็นกระเพาะอีหยังเนาะหมายความว่าความชินเคยอ่าของชาวบ้านเพิ่นก็อิงใส่คันสิว่าแล้วก็เว้าเรื่องภูมิต้านทานนั่นท่านผู้ชมนะภูมิต้านทานเขาเจ้านี่สูง มีสูงอยู่เขตนอกกินหน่อไม้นี่ก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ได้ท่านผู้ชม เอ่อกระบังอีซั่งเนี่ยใส่ใส่ใส่น้ำมวกบ่
อันใส่อันลูกไม้ชุ่ม
อาบัง
โอ้อาบังเต้
เออ
โอ้
อาบัง
อาบังเนาะอาบังเนาะบ่
บังยะ
บังยะบังยะ
อาบังเนาะ โอ้บังเนาะ
เออ
โอ้อันนี้บังหน่อไม้ส้มนะท่านผู้ชม <laughs> นี่นี่ จะเอามาใส่เฮ็ดใส่กระบังนี่แล้วก็เอาไว้กินเนาะกินดนเนาะ
เออ
เออยามหมดแล้วก็กินได้ตัวนี้เนาะ
เออ
น่าดอกโปรตัว
เออ
เราเริ่มต้องออนหอยดาวเออก็ชอบเอาไปตึงอ่ะ
อ๋อปิ่นหัวลงมาเห็นน้ำมันย้อย
โอ
เออ้ ออนหอยเดี๋ยวจะชอบ
แต่ปิ่นกันเทิงแล้วมันเหม็นเนาะมันเน่า
เออเออเออ
เออสูตรเนาะนี่เนาะ
เออ
สูตรเขาเจ้าเนาะเขาเจ้าจะปิ้นกระบังทางปากนะเอาอันนั้นอัดไว้ละปิ้นลงให้น้ำมันย้อยออกถ้าว่าเขาปิ้นกระบังขึ้นแล้วน้ำมันจะอั่งอยู่ในกระบังนั้นแล้วเฮ็ดให้ไอ้ อันหน่อไม้ที่เขาเจ้าดองไว้นั้นส้มหรือว่าเน่าบูดบ่เป็นกินท่านผู้ชมอันนี้เป็นสูตรของอัน ชาวบ้านเนาะอยู่ในชนบทนี่เขาเจ้าวิธีการเฮ็ดหน่อไม้ส้มหรือว่าอาบังอาบังอาบังนี่ก็อาบังเนาะ
บังยะ
บังยะเนาะท่านผู้ชมภาษาเขาเจ้าว่าอาบังยะเนาะบังยะ แล้วแปลว่าหน่อไม้ส้มท่านผู้ชม
นะเรา
<laughs> บรูเนาะ
เออ
บรูเต้เนาะ โอ้อันนี้ไม่คาดอันนี้
อ่าเข้าเนาะ โอยโดย
อืม
อืมกำลังนึ่งข้าวป่ะ
เออ
ใช่ โอ้นึ่งหน่อยนึ่งอยู่ในเลยเนาะ
อืม
เออ อันนี้นี่แม่น
เออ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 
ไก่เข้า
ตามสบายเป็น
หวดเข้าท่านผู้ชม พระเจ้ากำลังนึ่งข้าวซ้ำนี้เลยแม่นนึ่งแม่นบ่ ซ้ำนี้นึ่งข้าว
อืม
โอ้นึ่งข้าวกินกับแล้วก็เฮ็ดกินแม่นบ่นึ่งข้าวแล้วจึงเฮ็ดกินบ่ เออ
ขอดอยยุ่งว่านังตะจ้า
อืมเฮ็ดนึ่งข้าวเรียบร้อยแล้วจึงเฮ็ดกิน
กินข้าว นึ่งข้าวแล้วจะให้กิน
อืม
เอออันกินแล้วแม่นกินหน่อไม้บ่แต่ละมื้อบ่บ่ได้มีแนวไปหาบ่แต่ละมื้อนี่
อืม
ให้เยอะทำนี่เราจะได้นะ
ไปไปหานั้น ยกตัวอย่างไปหาซ่อนหาหยังก็ได้อยู่บ่
ตาปุ๊บทำไม
มี บ่มี
เออ
บ่ซ่อนปูซ่อนปลาได้ ซ่อนลูกฮวกอ่ะ
ก็เบาลามเชียตะอเชียตังไห้จ้าบางกี่
ตะเบิน โอ้
น้ำน้ำ
ดับ
มีแต่จาบ้าง
เออ
ฮะ
บ่ได้ปลูกผักกาดผักหยังบ่
น้ำน้อยก็ได้มันแห้งหมดเดือนสามมันแห้ง
ไอเต้ เบิร์นเต้บานปลายอ่ะ
เบิร์น บัดบายเออเบิร์น
เออเบิร์นเต้
น้ำกินไม่ได้
เออกินผักนั่นแหละจังแซ่บเนาะ
อืม
มันกินกับเตี้ยวกับหยังแซ่บแหละ
เออ กินกับเตียวกี้
อืมทางให้บ่เฮ็ดเฮ็ดให้บ่อยู่พี่ โอ้เดือนใดเดือนได้ทางทางให้
เดือนสาม
เดินช้า
เดือนสามละทาง โอ
เออ้
ทางแล้วล่ะ จูด
เออ
โอ้จูดแล้วก็ ฮื้อให้เลยเนาะ
เออ
ฮื้อให้ไม่ได้เดือนได้อันนำเข้านี่ปลูกเข้านี่
ยังเดือนหก
เดือนหก
เดินหก อืม
เดือนเจ็ดเดือนแปดนี่ละแม่นเดือนเจ็ดเดือนแปดนี่แม่นเสียยะ
เออ ตะเออตะบัด
ตาบัดเนาะเออเบียบัดเนาะทางนั้นเนาะทางนี้ตาบัด
เออ
ตาบัด
อืม
เอ่อทางนั้นเมืองนอกละ
ตาเนี่ยถือว่าเฮ็ด
เออตาละเฮ็ด
อืม
ว่าไงซะเสียยะ
เสียยา
บัดละหญ้าเนาะ
อืม
เอออยู่ทาง ตะโอยทางนั้นเมืองนอกละเวียบัดเด้
เวียบัด
อืม
กี่สตอยตาโอ้ย
อืม
ตาโอ้ย
ตะโอยละเวียบัดละเสียหญ้าคือกัน ทางน่ะทางนี้แหละ
ไทยเป็นตะบัด
เออทางนี้ตาบัด ตาบัดละเสียหญ้าเนาะ
อืม
เสียหญ้าเรียบร้อยแล้วก็หูดเอาบ่ทางนี้หูดเอาวะ หูดเข้าบ่
เออ
เออหูดเอาเนาะยังต่ำคือเก่าบ่ทางนี้ยังต่ำเข้าคือเก่าบ่
ตามตามเอ้ย
เออ
นี่เงินหน่อย นี่ให้เด้
อันนี้ตามเข้าไปหมด
เออตามข้าว
ผู้หญิงละตามเข้า
โอ้ยผู้หญิงตามข่าวแหละ
ผู้ชายบ่ได้ตามบ่
ผู้ชายมาตามให้ไอ้ไหนตาม
โอ้เจ้าตาม
เออคืออันตะเบินด้วยอัน
ผู้หญิงตำ
เอาผัวบ่ได้ตามบ่เอาเป็นหยังผัวคือบ่ตามทางพี่
เออ ที่ข้านเด้อ
เขาบ่เคยตำ
<laughs> บ่เคยติ
เออ
เออผัวบ่
ที่เคย
แม่นบ่
เคย
มากให้เมฆชายมันเนี่ย
แม่นเรา มีแม่นเราขี้ค้านมีเคยเด้
อืม กี้ยอก็กลอกกลอกคันชรางอะช่วย
อืม
มาเลยฮะ
ผัวบ่ช่วยเนาะ
อืม
เด้เราก็เฮ็ดอันนี้เด้สารติบสารอันนี้เด้สารซาดขายหน่อยเนาะ เออเวียกไผเวียกมัน
เออ
เด้ลูกชายเด้บ่ได้ตามซอยบ่ ตะเบิน
บอก อืม
อันผู้หญิงเนี่ยซะ
ผู้สาวแท้
ลูกสาวละตามบ่
เออ
โอ้มีลูกสาว
ไปเชื่อแล้ว
เอาเอาผัว
เอาผัวแล้วไปอยู่น้ำผัว
เออ
แต่แล้วบ่มีผู้ตามซอยบ่นี่เอาฮีดแล้วเทิงนี่แล้วแม่นว่าคันเอาผัวแล้วแม่นไปอยู่น้ำผัวบ่ผู้หญิงน่ะ
ไม่
เออ
เออ
อ่าแล้วแล้วบ่ได้ใส่เวียกเฮาบ่นี่
แล้วเออ
อ่าเต
มีมีลูกสาวสิบคนก็ไปหมดเลย
้
ไปหมดเลย
ไปหมดเลย
อ้าว
อ้าวมีมีลูกชาย
กี่กูเจอช่องอ่ะ
เอาฮีด
มีมีลูกชายนี่แล้วชาติ
เออ
บัดเมิดลูกไปเมิดแล้วก็อยู่สองเท่า
เออ
อ่ะก้อย
<laughs> คันคันลูกชายเอาเอาเมียละเอามาอยู่น้ำเจ้าแม่นบ่
เออ
หากินแห้งลูกไผโอ
เออ้
ทางนี้พอแนวนี้เนาะ
แสดง แสดงว่าถ้ากินแห้งลูกชายพอดี
หากินแห้งหากินแห้งหมอนี้ได้นี่เนาะตัวน้อยนี่จะได้หมอ
เออ นายเบิ้ลกูราจะคืออันนั้นก็อ่อนคือ
เออ เอ
นาย
อโอ้ฮีดฮีดทางอันบรูทางนี้แหละแนวนี้เนาะ
เออเราให้เนี่ยนายแถว
โอ
แถว้นี้หมดนะแถวนี้นะ
ให้
ผู้หญิงเราบ่ได้กินแห้ง
เออ
สมพ่อนะแบบว่าผู้ผู้มองง่ายๆซะผู้อัน ส่วนหลายแล้วเขาเจ้าเพลงผู้ชายเนาะ
ก่อนกูมานามจิเต้ปะเต้
เอ
อย่างนาพูด
เออแพง
อ
มานามจิปะเต้
ผู้ชายนะ ส่งไปทำมนุนทำเมนกับผู้มนุนผู้ชายหลายในกินแห้งเด้
อืมได้กินแห้งผู้ชายเนาะผู้หญิงแล้วแม่นเขาแต่งเมื่อแล้วแล้ววับ
เออ
โดนๆเขามายามเทื่อนึง <laughs> นั่นหีดคองเพิ่นเนาะ
โอ้ยเถื่อปีเอ้ยไม่ยำยามเออ
เป็นปียังมายาม โอ
เอ้อ
ไปไก่เลยก็แห้งเล็กแล้ว
อายุไก่เนาะ
อืม
ฮะขอบใจเด้อบัดนี้เด้อ
เออ
มันชวนนี่บรรยากาศยามแลงท่านผู้ชมเออเห็นไก่กำลังเงินออกจากยางเนาะมันกำลังไปฟักไข่แล้วมันก็จะตูด ตูดหางนะท่านผู้ชมส่วนหลายเฮือนซ่านแถวนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบบูฮานดั้งเดิมเนาะใช้ไม้ทางหลังเลยมีแต่หลังคาที่ว่าเฮายังใช้เอ่อสังกะสีเนาะหมายความว่ายุคเก่าผสมยุคกับยุคใหม่ท่านผู้ชมแล้วก็เพิ่นก็กำลังจะเฮ็ดเฮือนถาวรยกตัวอย่างว่าหรือว่าเครื่องถาวรท่านผู้ชมคืออยู่ใต้ทุนบ้านนี่จะเห็นไม้ที่ว่าเพิ่นกะเกียมไว้เพื่อว่าจะปลุกเฮือนที่ว่ามันแน่นหนาถาวรในการ อยู่ให้มันถาวรในสมัยในโตโต้ไปท่านผู้ชม มันชวน
เออเจ้า
โอ
ดีไม่แห้งลูกหลาน
้สารโตเลยสารโตเลยสารเฮ็ดเลยตะเลย
เออ
โอ้อันนี้กำลังเฮ็ดยังนี่ติบเข้า
อืมท่าน เออติบเขา
โอ้สารติบเข้าเนาะ
การติบเขานี่เออ
สารสารไซบ่หรือว่าสารขายตะเบิ่มบ่
บ่เออเฮ็ดเอง
เออ
ตามเจ๊
ใช้เองแต่ว่านี่ตักเบิ่มนะ
ตาเจ๊บ่นี่
สาดใส่เอง
เออสารไซเอง
บ่เออ
ใช้เวลาดนบ่พอเท่าเฮ็ดเฮ็ดนี่
โอ้ยมือสองมือได้ได้เลย
สองมือแล้วเนาะ
เออ
โอ้ใครในทางนี้เนาะสื่อสารสื่อสารสบายเนาะภาษาลาวเนาะ
อืม ได้
ใช้ภาษาลาวได้เนาะ
อืม
อืมพ่อเฒ่าเฮ็ดเองหาไม้มาเองเฮ็ดเองเลยบ่พ่อเฒ่า
เออหาไม้เฮ็ดเองนั่นลูกเอ้ย
เอ
ไปชื่อบ่มีเงิน
อ มีเงินซื้อโอ้ยอันไม้เฮา
อืม
วัตถุดิบธรรมชาติของมื้อนี้หลายหาหาเฮ็ดเอง
เออแม่น
ซื้ออยู่ตลาดแพงไหมของขายนะ
อืมซื้อแพงเฮาเฮ็ดเองแล้วเฮ็ดเอา
โอ้แพงตลาดนี่เออ
เนาะเฮ็ดเอาเองแล้วสบาย
อืม ว่า
อืม บ่เฒ่านี่สารติ๊บใหญ่ก็เป็นบ่
อืมเป็นยายก็เป็นเออ้
เป็นเนาะ โอ ติ๊บน้อยก็เป็น
อืม
ไผสอนให้ทบิดนี่
ฮะ
ไผสอนจึงเป็น
เฮียนน้ำหมู
เฮียนหมู่
เออผู้เป็นน่ะเฮียนน้ำเขา
เออแต่สมัยเป็นบ้าวพุ่นบ่
เออ
แล้วก็เป็นเลย
เออเป็นเลยจะบ่ได้เฮียนบ่ได้เป็นลูกเอ้ย
โอ้ โดย เออแต่สมัยเป็นบ้าวพุ่นเนาะเฮียนนี่เนาะ
อืม
ก็เลยเป็นเลยบ่ได้สอนให้ลูกให้หลานบ่
บ่
บ่ได้สอน
บ่ได้หลานยังน้อยหั่นน่ะ
หลานยังน้อย
เออหั่นน่ะตัวนั้นหลานนั่นน่ะ
โอ้อันนั้นบ่หลาน
เออ
อืมใช่เฮือนพ่อนี่บ่
นี่แม่ นี่แหละ
โอ้นี่เฮือนพ่อเนาะ
อืม
โอ้เฮือนก็คักแท้เฮือนบูฮานดังเดิมนั่นนี่ได้
อืมลูกแต่ลูกเอ้ย
<laughs> เย็นเนาะนอนกลางคืนเย็นบ่
มัน เย็นเนอะ
เย็นเลยเนาะ
อืม
ตามเข้าบ่อยู่เฮือนนี่
ตำ
ก็โดยบ่ตามเข้าแม่ยัง
อืมตำ
บอกชรอ
เออกระโดยกระรอ
ก็สรอบ่หรือก็โดย
อืม
โอ
กระรอตำเขา
้ โอ้ตามเข้าแล้วก็สรอ
อืม
ชรอนี่หมายความว่าเขาเปิ้
โอ้สรอเนาะก็แล้วมันตำสรอแปลหมายความว่าข้าวเปลือกโอ้ต่ำข้าวเปลือกแปลว่าก็สรอเนาะ
อืม นี่ อืม อืม อ่า อืม
แต่
ถ้าว่าทาง
เว้าบันทึกภาษาบ้านเฮาก็ต่ำเข้า
เออว่า
อืม
ศัพท์ภาษาบ้านเฮาก็คือต่ำเข้าท่านผู้ชม
อืม
มันแปลตามคำศัพท์ของต่ำเขาเปิ้
อันนี้มัน
อืม
เออต่ำข้าวเปลือกเนาะ
เออ
อืมอยู่กันจะคนบ่เท่านี่อยู่เฮือนนี่
ห้าคน
อยู่ห้าคน
เออ
โอ้อยู่นำกันห้าคนเนาะเฮ็ดให้บ่บ่เท่าอยู่บ้านนี่
เออ เฮ็ดให้หรือว่า
เฮ็ดให้เนาะบ่มีนาบ่
อืม ก็มี
อืมหาอยู่หากินได้บ่เท่าอยู่บ้านนี่
หาทำในนั้นเลยหาปูหาปลาหา
โอ้มีห้วยอยู่เนาะ
ผักหญ้านี่นะฮะ
มีห้วยเนาะ
ห้วยนี้ห้วยน้อยนี่
ห้วยน้อยนี่
เออ
โอ้ไปเฮ็ดอะไรซ่อนเอา
ช้อนใส่มองเออใส่เบ็ดเออ้
ใส่เบ็ดบ่ใส่มอง โอ พอได้กินเนาะ
ป้าก็บ่เออบ่ได้มีปืนนี่ลูกเอ้ยโตหนึงสองโตได้
เฮ็ดอะไรกินได้มา
อืม
บัดได้มาตัวหนึ่งสองตัวเฮ็ด
มามาเจินเฮ็ดแจว
โอ้แจ้วเนาะ
จำเออ
ใส่เตี้ยว
อืมใส่เกลือบอย
บอย เป็นนัว
เป็นนัว
แล้วเนาะ
อืม
เออ
กิน
กินได้ง่ายๆเนาะ
อืม
โอ้มีความสุขเนาะอยู่แบบนี้กันเนาะ
เออเออยังมีอยู่
มีเนาะ
ยังมีคำกับบริเซียลูกเอ้ย
แม่นเนาะเฮาอยู่แบบนี้เฮาบ่ได้เสียเงินเสียค่าแม่นบ่
อยู่ในเมืองโอ้ยเออ
ต่างได้อยู่ในเมืองเนาะ
เอออยู่ในเมืองมาเชียลี
เอ่ออยู่นี่ก็คักหน่อยนึงเนาะบ่เฒ่าเนาะ
อืม อ่า
<laughs> อ่ะขอบใจเด้อบ่เฒ่าเด้อ
เออ
มันชวนเด้อ
เออจะดีไม่แห้ง
<laughs> ยินดีมีแฮงคือกัน
อืมไม่สบายเด้อ
โดยโดยเดี๋ยวไปเบิ่งนี่ก่อนอันนี้แม่นเจ้าตากหน่อไม้บ่นี่ ของไผนี่หน่อไม้นี่อาบังนี่
บัง
โอ้ ทางนี้ก็แม่นอาชีพอีกอย่างหนึ่งเสริมของเจ้าก็แม่น หาหน่อไม้ท่านผู้ชม มาตากแห้งขายนี่ เขาเจ้าใช้สังกะสีนะเพราะว่าสังกะสีนี่มันจะเวลาเราสุมไฟเข้าไปแล้วมันจะเกิดความร้อนเฮ็ดให้ เอ่อหน่อไม้นี่แห้งไวห้าวไวแล้วก็ เราก็สามารถเอาไปขายได้ท่วงทันเวลาท่านผู้ชม ในราคาแม่นโลนึงแม่นห้าสิบพันกีบหรือตกเป็นเงินไทยแม่นหนึ่งร้อยบาทท่านผู้ชม เนาะ ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ว่าเฮ็ดให้เขาเจ้านี่มีรายได้เสริมในการดำรงชีวิตก็คือซื้อหมูเพชรไปเล็กไปนัวบางคนก็ขายหาหน่อไม้นี่ไปขายเพื่อจะไปซื้อข้าวหมายความว่าซื้อข้าวกิโลขายในราราคานี่ก็จะแตกต่างตามแต่ละท้องถิ่นแต่ว่าซาที่เขาเจ้าขายมาตามที่เห็นตามทางนั้นนี่ก็ประมาณโลหนึ่งสิบพันกีบหรือว่าโลหนึ่งสาวบาทท่านผู้ชมอันนี้แม่นวิถีชีวิตแท้ๆที่ประตุกพาผ่านผู้ชมนี่มาเยี่ยมชมมาถ่ายทอดวิถีชีวิตนี้ ให้ ท่านผู้ชมนี่ได้รับชมเนาะ นี่นี่นี่สิพามาเบิ่งอีกอันนี้ก็คือจะเห็นหลายๆคลิปที่บรรทุกถ่ายมาแล้วเนาะอันนี้มันเขาเรียกว่าประตูบูเออตะปูบูฮานเนาะหรือว่า เอ่อหวายอันนี้เขาจะเอาหวายใส่หวายเฮ็ดมัดข้าวเฮือนมันอย่างต่างๆนี่เนาะ รวมทางด้านเทิงเออบ่มีตะปูรุ่นนี้ค้ำเอาคือจังซี่แหละเนาะ
ไม่ได้ใช้ตะปูได้หลุนนี่นะ
เป็น ฝีมือล้วนๆท่านผู้ชมเลยของชาวบ้านโอ้ขอขึ้นไปเบิ่งอู่นิดนึงขอขึ้นเบิ่งเด้อ <laughs> โอ้สองคนบ่นี่
เออ
ฟาเฟสบ่
เดิน
เบิร์นเอาคือคือกันแท้สนะ
<laughs>
ลูกจะมดบ่
เออ
อ้าวโมเมนต์ฟาเฟสบ่
ประมาณ
ผู้ผู้นั้นเกิดก่อน
เออ
ผู้นี้เกิดหลังผู้นั้นจะปีละ
ช่วงปี
สองปีอันนี้เด้
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ปีละลูกปีละลูก
อ๋อปีละลูก มันคือคือกันคือว่าซ้ำๆกันแท้ <laughs> เออนี่เนาะ อันนี้เป็นทางด้านเทิงขออนุญาตถ่ายเด้อ นี่เนาะเป็นเฮือนซ่านของเพิ่นเนาะอู้ก็ใส่อู้แบบว่าเฮาเอาอันกระเป๋า เอากระเป๋าแล้วก็มาแขวนใส่เสื้อใส่หยังแล้วก็เฮ็ด อันห้อยคือจังซี่เป็นอู้แบบบูฮานนะผู้ชมเออแบบประยุกต์ใช้คือจังซี่เนาะ นี่ <laughs> จุดทางด้านนี้เป็นจุดที่บาวตุกกายสีหอมเดินทางมาโดยผ่านเส้นทางตัวนี้มาแต่จุดสุ่มลาดห่อจะมาทางนี้ แต่จุดใจกลางตัวนี้เป็นบ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะก็จะมีเส้นทางตัวนี้ไปสู่อีกหมู่บ้านหนึ่งแต่ว่าเส้นทางการเดินทางมื้อนี้ถ้าเราจะได้เดินทางไปคือพิ ทางฝ่าพิเนาะเส้นทางตัวนี้คือเส้นทางที่เราจะเดินทางไปแต่ว่า ในตอนนี้บรรทุกเลยเวท่ายเนาะวิถีชีวิตของ ชาวบ้านอยู่ในเขตนี้เพื่อให้ท่านผู้ชมนี้ได้รับชมเดี๋ยวเป็นจังไดไปติดตามรับชมนำกันว่าวิถีชีวิตของชาวบ้านหรือว่าการใช้ชีวิตของเขาเจ้าอยู่ในเขตนี้เขาเจ้าหาอยู่หากินจังใดเพื่อเลี้ยงชีพท่านผู้ชมมันชวน มันชวน เฮ็ดหยังอันนี้ ปอกหน่อไม้บ่
เออ
<laughs> นั่นนี่ซ้ำนี่ก็ไปหาหน่อไม้น้ำซอยเป็นแล้วบ่เป็นแล้วซ้ำนี่
เออ อืม
อืม
เกาะจูรุ่ยไงน่ะเนาะ
ไม่ตะบูนไหนบอล
ตัวเบิร์น ตัวไหนบ่
ไหน
โอ
นั่นนาย้เกาะนะ
เออ
อันนี้ก็ไปหาโซเป็นแล้วบ่นี่
เออไปห้าแล้ว
เออเอาแม่นแหละเนาะนี่เนาะ
เออ
เป่าเอาบังบ่นี่
เออปลาบาง
เอามาละโปกก่อน
เออ
โปกแล้วละต้ม
เออ
โอ้ขายโลเท่าไหร่
โลห้าเชฟ
ห้าสิบพัน
อืม
โอ้โลห้าสิบพันเนาะ ลูกสาวเนี่ยไปช่วยเนาะ
<laughs> เออ
เออหาเงินเข้าโรงเรียนบ่ ฮะ
ของเฮียนน่ะ
บ่นาง <laughs> หาเงินซื้อเครื่องเข้าโรงเรียนเนาะ
เออ
อืมหน่อไม้นี่ตาสะโอนได้นี่เลย หน่อไม้บ้าใหญ่ๆท่านผู้ชม
มาไทย
หน่อไม้ไผ่บ่ท่าเจ้าเอิ้นนี่
เออ
ตอน หน่อไม้ยังมันใหญ่กว่าเดิมก็โดน
นี่
โลห้าสิบนี่
ไว้การตักจ่า
โอ้นี่เนาะบ่อนต้มเนาะนี่เนาะ
เออต้ม <laughs> ทุกอย่าง
จ่าจ่า
วิถีชีวิตเขาเจ้าอยู่แบบเรียบง่ายท่านผู้ชม
เออ
<laughs> ให้มันสุกเรียบร้อยแล้วเข้ากับมาผ้าบ่
เออ
ผ้าผ้าไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนแล้วไปตาก
เออ เออ
เออ
ตัดเด็ด
ตากแดดละขาย
เออ
ขายแล้วไปซื้อยัง
<laughs> ชูชูปิ้งโน่
ซื้อปิ้งนัว
เออชูเกลือ
เออซื้อเกลือ
เออ
<laughs> อ่ะขอบใจเด้อ
เออ
มันชวน <laughs> พาลานไปใช้นี่
อาบน้ำ
อาบน้ำเบเด้อ
ใช่แล้ว
เออ
เด้อเด้อเด้อเนี่ย
เด้อยัง
ตุ้ม
เออเด้อตูม
ตูมระเบิดตูมไหนตูมกี่เต้เนี่ยดอก
กินนะตั้งตุ้มตุ้มตุ้มจูร
เฮ้ยตูมจูร
เออ
ตูมยังตูมจรวน
มันเป็นมัน
ปัง
ปังมันเป็นชื่อของซับซับภาษา
เออศัพท์ภาษาเนาะ เอามาทางด้านนี้ โอ้คักแท้เฮือนหลังนี่
โอ้มีลีลาได้เห็น
เจ๋วเจ๋วเจ๋ว <laughs> บ้านสวนปะเท่า <laughs> โอ้กำลังเฮ็ดหยังนี่ปอกหน่อไม้บ่ ต้นหน่อไม้เออ โอ้คักแท้เนาะเฮือนเจ้านี่
โอ้ คนมาพาทุกอย่าง
เอ อเฮือนคักเว้ย
ทุกยากแต่ว่าอยู่แบบนี้มันคักได้
เอาจุดคักกันทุกอย่าง
คักเอ้ย
สำหรับเฮานี่คักได้อยู่แบบนี้ได้
เออ
ได้ว่ามันไม่ได้ฮ้อน
เออ
บ่ฮ้อนเฮือนเย็นน่ะนี่
มาเย็นสบายสบาย
เลยฮ้อนด้วยแบบนี้เลยฮ้อน
เฮือนแป้นเด้อมันไม่ได้ลูกเออ
เฮาสำหรับเฮานี่ช่ำนี้
เฮาพอจะได้เฮือนอันนี้ไปอยู่ให้อยู่นาเฮานี่คัก <laughs> มุงหญ้าโอ้
ได้เงินนางเอ็ดมาเป็นลูกไม้ในจิตใจ
เออ
เป็นนัว
อยากได้แบบนี้เฮาคัก
มักแบบนี้ได้เฮา
เอา
ว้าวเด้อ
โอ้ยคัก
ฮะ เปลี่ยนกันเฮาเจ้าไปอยู่เฮือนเฮาเฮามาอยู่เฮือนเจ้า
มา
ตื่นเช้ามาแล้วนอนฟังเสียงไก่หันเกลื่อนเกิกเกลื่อนเกิกยามเช้า
เด้อเป็นนั่น
คักแต่นี่แหละ สานขายบ่พ่อเฒ่านี่ พ่อเฒ่า สานขายบ่นี่ ก็ยังนี่กระต้านี่
อารมณ์
ใช่ใช่
เอออารมณ์บ่นี่ฮะ
อารมณ์
มาแล้วนี่
สิบห้า
สิบห้าพัน
เออ
เอออารมณ์เนาะเขาเอิ้นเนาะ โอ้
ลูกไม้ไปซ่อนป้า
คักแท้นี่อยากได้เด้ สิบห้าพันกีบอันหนึ่งท่านผู้ชม นี่ สิบห้าพันกีบกับสามสิบบาทท่านผู้ชมอันหนึ่งสามสิบบาท ถือว่าบ่แพงเลย อารมณ์เขาจะเอิ้นนี่โอ้เอาไปประดับนี่คักเด้ ไปสิห่อไหม โอ้เสียดายคัน
พุ่งได้
ไม่พุ่งเนาะ บ้าคันคอยเมื่อทางพุ่นนี่ ทางพุ่นนี่คอยเอาเลยแล้วนี่
บางคนเขาเอาวายโดยเฉพาะเลยมัน
อืมสารขายท่านผู้ชมเป็นฝีมือหัตถกรรมฝีไม้ลายมือของคนลาวในเขตชนบทนี่ ไว้ใส่ระยะย่างใส่เอ่อผักใส่ หน่อไม้ใส่ปูใส่ปลาได้หมดท่านผู้ชม อืมเห็ดขายเนาะพ่อเฒ่าเนาะเจ้าสารเองเลยบ่ <laughs> เออต้มหน่อไม้เนาะ
เออ
อืม
ขาย
ร้านน้ำเนาะ
เออ
เด้อหน้าตาขอเบิ่งดิเด้อ
เอา
เออ เอามาใส่นี้ ต้มให้มันฟดๆแล้วจะไป ตากแห้ง
เออ
โอ้ เป็นต้มขายขายให้ไผนี่ขายให้เวียดบ่
ให้เวท
ให้เวียดบ่ให้ลาว
ให้เวท
โอ้
เวียดมาซื้ออยู่พี่เลย
เวียด
เออเวทชื่อ
เวียดซื้อ
มันมาเลาะซื้ออยู่พี่เลยเนาะ
โอ
เอ้อเนี่ยชื่อ
นี่เนาะ ยามนี่นี่หลายเนาะหน่อไม้นี่เนาะ
ลายเอ้ย
หลายโอ้ย
บาง
ซุยซุยเลย
บางชรัก
อืมมีทางเทิงเนาะ ขออนุญาตเด้อ
เอาถ่ายทำทุก้ยากลูกเอ
โอ คัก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 ้
ย เฮือนแป้นก็ไม่ได้เฮือนก้อก็ไม่ได้ได้ไปเฮือนปลังเนี่ยเฮา
เฮือนเพิ่นใน น้ำยาม ยามฮ้อนนี่คักขนาดได้นี่
เย็นนะเย็นเย็นก็เย็น
เย็นเลยนี่
เย็นนั่นแหละ
แปะเอ้ย
ฝนตกมันเปียก
ฝนตกเปียกบ่
โอ้เปียกกูอ่ำ
โอ้เปียกเปียกบ่หลายติ เปียกบ่หลายไปไหนเนาะ
บ่เป็นลายลายแล้ว
ทำทุกยาก
อยู่จะคนเนี่ยเฮือนเฮือนนี่อยู่จะคนถ้าจะอยู่นี่
เนี่ย
เออ
กี่ให้นี่ลุงนี่กับนี
โอ่้สองคน
อืม
เออ
สองสองผัวเมีย
เออพ่อเมียนี่
ผมมีลูกเขานี่
โอ
ลูกนี่ลูก
้ลูก
ลูกลอยนี่
ลูกนาย
เออ
นาย
ลูกเออ
เออลูกนี่
จะคนลูก
ลูกเออฮก
หกคน
อืม
โอ้อยู่น้ำเดียวนี้ เอ
เออ
อ มีลูกหกคนนะผู้ชมอยู่เฮือน
ผู้ชายก็ห้า
หลังกระต๊อบ ผู้หญิงหนึ่ง
ยิงก็พอเดียว
ผู้หญิงผู้เดียวผู้ชายห้าโอ้ยซ้ำเสียวลูกไผ่นี่
มาเฮือนนี่โอ้ทุกยากลูกเอ้ยเงินก็ไม่ได้
<laughs> โอ้ยเขา เขาใหญ่แล้วให้เขาหาเองปลุกเอง
ทำก็ไม่ได้ห้อม
เออ
บ้านนี่พื้นก็ไม่ได้ห้อมเป็กปัก
โอ้ยลาย
ได้ตะกยังอะว่าคือก็ก็ยังยิงตะกยังบอกว่า
ใต้ตะเกียงบ่
ใช่ตะกยังได้ไฟผ้าลูกเอ้ยช่วยยิงเดี๋ยวก็ตะกัดกันอ่านยิงตรงไหนใช้ตา
เอ อ บ่มีบ่มี ใช้ตะเกียงอีกใช้ตะเกียงครับเบิ่งดู
เราจะเอาตะเกียงเขาบอก
แต่ไอ้ตะกยัง
ไปนั่นนะเฮา
นี
มันโม่จะกินข้าวกันน้ำ
ลูกเอ้ยนิ่ง้นี่ยัน
โอ อันไหน
เฮือนนี่ นี่ทำเตตะกยังใน
อืมใต้
ตาอาบไฟผ้า
ใส่นี่
ใช่เนี่ยไม่ได้ไปผ่าลูกเอ้ยทุกอยากแม่นี่โอ้ย
บ้านนี่บ่มีไฟฟ้าเลย
ไม่ได้
อ๋อแลนกาย
เล่นกายบ่
ฟ้าแลนกายมีกันลง
โอ้ยังบ่ทันลงเนาะมีแต่ใต้ตัวนี้กลางคืน
อืม เออ
เอาน้ำมันนั่น
แล้วมันกระชุน
กระชวนใส่
เออ
แล้วใต้กลางคืน
เออ
ให้คักแหละไตไฟแสงเทียน
โอ้ยคักแปลลูกโอ้ยจะคักเป็น
ประหยัดค่าใช้จ่ายเลย
ประหยัดค่าใช้จ่ายคันได้ไฟแห่งเต็กนี่
ไฟฟ้าภาษีค่าไฟแพงนะ
ค่าไฟฟ้าอีก ใส่ตัวไหนล่ะคักนะ
<laughs>
ก็เฮาเคยแล้วก็มีเป็นเพิ่มมันก็
เออ
เออ
พออยู่เนาะ
พออยู่
เออ
เอ
เนาะ เคยเลยเด้
อคักคักคัก มีวิถีชีวิตพอเท่าเพิ่น นี่ เฮือนหลังน้อยๆแต่ว่าอยู่ด้วยความอบอุ่นท่านผู้ชมอยู่นำกันนี่หลาย หลายคนเนาะอยู่ทั้งหมดนี่แม่นประมาณ หกชีวิตอยู่เฮือนหลังนี้แต่ว่าเฮาเบิ่งอีกแง่มุมหนึ่งก็คือเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขเนาะหมายความว่าแบ่งหน้าเวียกกันเฮ็ดในแต่ละแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะ หลังจากที่ว่าไป เอ่อเสียหญ้าให้อย่างแล้วเพิ่นก็หาหน่อไม้มาเพื่อซื้อข้าวซื้อหมูเผ็ดปลาแดกแป้งนัวกินนี่เนาะเบิ่งลูกเต้าเล่าหลานเพิ่นมีแต่ผู้เป็นตาเพลงท่านผู้ชมอันนี้แม่นหมู่บ้านที่ว่า มีเส้นทางผ่านเนาะหลายหมู่บ้านทางนั้นทางเมืองเมืองทางนี้ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วก็ทางตัวทางหน้าพุ่นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่ว่ามีวิถีชีวิตแบบ พื้นฐานเก่าแก่บูฮานท่านผู้ชมก็ ถ้า ผู้ใดอยากมาสัมผัสก็สามารถมาได้เพราะว่าเส้นทางนี่ก็ถามว่าสะดวกสบายบ่ก็ถือว่ามาได้อยู่ในระดับหนึ่งก็บ่ได้ถึงขั้นว่ายากท่านผู้ชมเนาะกันหมู่บ้านตามเส้นทางนี้แหละเอ้าจังใดก็จ้าเนาะเพราะว่าเส้นทางการเดินทางของเรานี่ก็ยังอีกไกลท่านผู้ชมเป็นจังใดก็ไปติดตามเส้นทางการเดินทางมีหยังที่เป็นตาท่ายน่าสนใจบรรทุกก็จะถ่ายทอดวิถีชีวิตของเขาเจ้าอยู่ในเขตชนบทนี้ใน เอ่อในแต่ละ อี พี อี พี ให้ท่านผู้ชมนี่ได้รับชมอยู่ตลอดพบกันใหม่ในคลิปหน้าท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี